ร้อยนับพันกิโลเมตร หัวใจของลูกผู้ชายคนหนึ่งยังคงคิดถึงแม่เสมอ
ผมเลือกที่จะมาที่นี่เพราะว่า ผมเป็นทหารครับ แต่อยากจะบอกคนข้างหลังว่าไม่ต้องเป็นห่วงครับ ทุกคนที่นี่คือนักสู้ครับ เราจะกลับไป พร้อมกับความภาคภูมิใจครับ มีผ้าถุงที่อยู่ที่หน้าอก ผมขอผ้าถุงพ่อแม่แล้วก็ปู่กับย่าไว้ติดตัวไว้ครับ เพราะว่าผมไม่มีพระครับไม่มีเครื่องรางของขลังแต่ว่าผมคิดว่านี่คือพระที่ดีที่สุดของผมนะ อันนี้เป็นรูปตั้งแต่เป็นนักเรียนในสิบครับเป็นการลากลับบ้านครั้งแรกคิดถึงคิดถึงพ่อกับแม่มากๆครับอยากจะบอกแม่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับลูกชายแม่ คือนักสู้ครับ จะกลับบ้านไปพร้อมกับความภาคภูมิใจครับ
ตลอดมาผม ไม่เคยทำอะไรให้แม่ภูมิใจ ก็ รอบนี้น่าจะ แม่คงจะภูมิใจในตัวผมมากครับ ผมผมรักแม่นะครับ
อยู่ครับแม่
คิดถึงเด้อลูก
ครับ แม่ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
แม่รักหนูนะดูแลตัวเองด้วย